สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม Line @7Mscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยนะครับช่วงนี้ฟุตบอลก็กลับมาคึกคักแล้วนะครับโดยเฉพาะลีกใหญ่ๆในยุโรปบุนเดสลีกาน่าจะเป็นลีกหลักในตอนนี้นะครับแล้วก็มาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้มี3คู่พอดีเป๊ะก็เลือกเอามาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับไปที่คู่แรกเวลา 18:30 น.ครับชาลเก้เปิดบ้านเจอกับเอาส์บวกชาลเก้เนี่ยมีอยู่37แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกไปโดนดอร์ทมุนด์ยำมา0-4นะครับไม่น่าจะเปลี่ยนทีมมากนักเพราะว่าตัวเลือกมีเท่านี้นะครับดานิเอล คาลิกูลีอาร์มิน ฮาริส เบนิโต รามัน กุยโดบวกซัลเลอร์นะครับอยู่ที่ว่าจะจัดทัพอย่างไรครับฝั่งของเอาส์บวกเนี่ยมีอยู่27แต้มเกมล่าสุดเนี่ยเสียหายมากนะครับแพ้คาบ้านกับโวฟบวกมา1-2ไปโดนท้ายเกมครับตัวหลักๆมาโกริเตอร์รูเบนวากาสฟลอเรียนดีแนดชเนอร์เหมือนเดิมนะครับเกมแรกที่เจอกันชาลเก้เป็นฝ่ายบุกชนะ 3-2 ครับแน่นอนก่อนเกมชาลเก้ถูกยกให้เหนือกว่าคือจะว่าไปชาลเก้ฟอร์มช่วงหลังก็แย่นะครับไม่ชนะใครในลีกมา8เกมครับเป้าหมายตอนนี้คือการลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกเท่านั้นในขณะที่เอาส์บวกแน่นอนต้องหนีตกชั้นนะครับแล้วก็6เกมหลังสุดก็ไม่ชนะครับแล้วก็เป็นการแพ้ถึง5เกมครับผมมองว่าสภาพความพร้อมชาลเก้ดีกว่าเยอะนะครับยิ่งเกมนี้น่าจะปลดล็อกได้ครับหลังจากไม่ชนะมาถึง8เกมดูแล้วยังน่าวัดใจชาลเก้ครับผมว่าเล่นในบ้านจะเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับคู่ต่อมาเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับไมซ์เปิดบ้านเจอกับอาร์เบไลซิกไมซ์มีอยู่27แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอโคโลนมา2-2นะครับก็ตัวหลักๆเอเมลดิสันเฟร์นันเดสนะครับแนวรุกโรบินควายซันจีดองวอนนะครับอดัมซาไลครับก็มีโอกาสเบียดลงตัวจริงฝั่งของไลซิกเนี่ยมี51แต้มเกมล่าสุดเสียหายมากนะครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอไฟรบวกมา1-1ครับแถมเอมิลฟอสเบิร์กก็น่าจะยังไม่พร้อมในคืนวันนี้นะครับ ตัวหลักๆมาเซลซาบิเซอร์น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงครับร่วมกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับแนวรุกก็มีติโมแวร์เนอร์กับยูซุฟโพเซนแท่งจำกันได้เกมแรกไลซิกนี่เปิดบ้านถล่มมาถึง8-0นะครับเรียกได้ว่ายิงกระจายใส่ไม้เลยครับเงื่อนไขคืนวันนี้ไลซิกบุกมาเหนือกว่าพอสมควรนะครับไม้เนี่ยคือจะว่าไปช่วงหลังก็เหนียวแน่นขึ้นนะครับกำลังหนีตกชั้น6เกมหลังสุดแพ้นัดเดียวในขณะที่ไลซิกคือจะว่าไปแม้ว่าไม่แพ้ใครในลีกมา7เกมครับแต่ว่าออกไปทางเสมอนะครับผมมองว่ามันดูเป็นแต้มต่อที่เยอะเกินไปสำหรับอาร์เบไลซิกในช่วงนี้นะครับยังน่าเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างไมนะครับผมมองว่าชั่วโมงนี้มีลุ้นครับลุ้นเสมอได้หรือต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกิน1ประตูไม่เสียหายนะครับวัดใจไมครับปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับโคโลนเปิดบ้านเจอกับดุสเซนดอร์ฟโคโลนเนี่ยมี33แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไมมา2-2นะครับ3แนวรุกเหมือนเดิมฟอร์ลินไคมาร์คอูดแล้วก็จอห์นกอร์โดบาครับฝั่งของดุสเซนดอร์ฟเนี่ยหนีตกชั้นนะครับมี23แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอพาเดอร์บอลทีมบ๊วยมา0-0ครับเอริกทอมมี่วารอนเบริชาแล้วก็เคนันคารามานเป็นตัวที่เด็ดเหมือนเดิม เกมแรกที่เจอกันดุสเซลดอร์ฟเปิดบ้านชนะ 2-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้โคโลนเหนือกว่าครับคือโคโลนเนี่ยจะว่าไปก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับเป็นทีมกลางตารางลุ้นพื้นที่ยุโรปก็ไม่ได้ไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นนะครับคะแนนค่อนข้างห่างในขณะที่ดุสเซลดอร์ฟกำลังหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยผมยังชอบที่แพ้ป้ายอย่างโคโลนนะครับผมมองว่าดุสเซลดอร์ฟช่วงนี้ทรงไม่ดีครับเจอพาดาบอลเทมบวยยังชนะไม่ได้วัดใจโคโลนนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับสรุป3ทีมคืนวันนี้นะครับชอบเจ้าถิ่นหมดเลยครับชาลเก้ไมซ์และโคโลนครับและเหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยสำหรับรายละเอียดของเรา @7Mscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ